จำไม่ได้แล้ว
ลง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 
จริงๆไอ้ ไอ้ตัวรูปมันก็บอกใบ้อยู่แต่เราไม่รู้ภาษาอังกฤษไงเรื่องเรื่อง เออ พอมาเล่นเกมหลังๆที่มีซับไทยเลยโอ้ยสบายเลย ยิ่งไงเดอะลาสเล่นง่ายเลยแม่งบอกใบ้หมด แต่ถ้าเกิดกดแบบ แบบ normal
เดอะลานี่เป็นเกมที่ซับไทยดีแต่ก็มีบ้างอ่ะแต่แต่ผมให้เก้าเต็มสิบอ่ะ ซับนะเรื่องซับนะเนื้อเรื่องเอาไปเลยสิบเต็มสิบไอ้สัส
ไอ้คำหยาบไม่ก็หยาบยังไงหัวหัวควยก็หัวควยเลยนะ
เออ คือเหมือนที่คุณโน้ตบอกตอนนั้นว่าบางเกมมันมันส่งมามันไม่ให้เพราะกลัวเนื้อเรื่องมันหลุดใช่ไหม
อืม ปงละเลยปงละเลยเรื่องเล่นเอามันเลย
เออก็เลยแบบ ไม่แบบบางทีเกมดีๆมึงก็ทำให้มันเสียไง
เออ ไม่หรอกมันถ้ามัน มันเล่นแต่อีนี่คนเดียวเกมจบเร็วไง ผมไม่รู้มันจะไปไหนต่อคิดไม่ออก ไอ
เกมอะไรวะ
ไอตัวนั่นก็ตายง่ายไอตัวที่ ที่จะล้างแค้นเขา ไอตัวที่ ที่โดนเอามีดปาดหน้า
ไอโจเหรอ
ไปก่อนเพื่อนเลย
เฮ้ยดูทรงแล้วเป็นอย่างนั้น
<laughs>
อ้าวเดี๋ยวก่อนคุณต้องไม่เอา ไอ้เสาทองกูแย่งของคุณนงสินะ
ฮะ ไม่ใช่มันของมันอยู่ในกล่องอยู่แล้วหินมันร่วงมาทับ
ไอ้กู
ผมมีแล้ว กิ้งหินลงมาไงมันทับกล่องแตกหมด เอ้ยตรงนี้มีกล่องเหรอวะ ไม่มีเดี๋ยวมาล่าตี
ได้ปืนพลุมาแล้วนะ
เออจัดของให้เป็นระเบียบก็ดี ไม่ต้องสลับ
ขึ้นมาทำไมเนี่ยจะหาหมูไม่ใช่หรอ
หมูลองไปตรงนู้นไหมไอ้ตรงที่มีเลื่อยเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เคยเห็นมันวิ่งวิ่งอยู่
ไปนี่ก่อนไปไปนี่ก่อนไป คาบาร์ตี้ก่อนไป เงียนคิวเงียนคิว
เล่นทีวะจัดเลย ไอ้เหี้ยรถล็อกล้ออีก
เฮ้ยเจอหมูพอดีว่ะ
เออไง
น้องหมู come on ยังไงวะ ไอ้เชี่ย เอ้ากูหลุดไอ้เหี้ยเอ้ย
กด
ไอ้หมูคุ้ย
พยายามพยายามดันออกอ่ะดันออกเออ
หมา
นี่
หมาสีโสงเอา
นี่ นี่ถ้าจอยผมไม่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 เสียผมก็ยังเล่นต่อนะเดอะลาสเล่นไอ้โหมดสมจริงอ่ะแม่งมันเลย
เม็ดเดียวอยู่เลย
ตาย เออตายแล้วตายเลย
เอ้ยใครยิงใครยิงใครยิง
มาแล้วมาแล้วมาช่วยแล้ว ตัว E ตัว E เห็นยิงตรงตัว E อ่ะ ไอ้เหี้ยก็งงไอ้อ้ามบอก ผู้หญิงร้อยยี่สิบใครวะผู้หญิงร้อยยี่สิบ
มีคนนึงมีคนนึงเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
วิ่งหนีวะ
ร่วง
อีกตัวอยู่ริมน้ำนะ
บาร์ตี้สำเร็จ
อีกตัวเห็นอยู่แถวนี้
กูหยิบเหี้ยอะไรมาเนี่ย
ถ้าตองยิงหน่อยดิที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยตัวหนึ่ง ไงอ่ะยิงแล้วยิงแล้ว
ไหนวะ
ตรงนู้นตรงนู้น ไอ้เหี้ยไม่ใช่ใช่ข้างหลังหลังหลัง
ยิงใครอยู่ ข้างหลัง
อืมนี่นี่แถวนี้แถวนี้เห็นยิงแถวนี้ นี่ไงผู้หญิงได้ตัวเอ็นน่ะตัวเอ็นน่ะ ยังไงไง ร่วงร่วงร่วง
แตกสลาย
มันไม่ได้มีตัวเดียวหรอกมีอีก
เฮ้ยมันเป็นพวกไอ้ตัวนั้นหรือเปล่า
มันยิงกับใครอยู่ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ นั่นไงข้างหลังเราข้างหลังเรา ตรงนู้นตรงนู้น ตรงต้นไม้ใหญ่อ่ะยิงยิงทุบไป กระต่องยิงโดนนี่ไง ร่วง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 
ไปเอาอีกไป
เมื่อกี้มันคานเหรอวะมันตายเลยใช่ไหม
ตายเลยตายเลย
กระสุนหมดแล้วจริง
อันนี้ฉันใช้ เอ็ม จี เหรอ
อืม มันเป็นทองไงก็เลยใช้ มันมันก็ดูดดูดเป้าอยู่นะ เอ็ม จี อ่ะ แต่ต้องยิงแต่แตะอย่ายิงรัว แต่ damage มันเบาจริงอ่ะ โอ้อยู่
ไหนวะ
อยู่ตรงเหมืองอ่ะไอ้ตรงที่มี ในเมือง ไอ้ภูเขานั้นมีหมู
เอ้ย
จะบอกนะเมื่อกี้หมูหมูก็เข้ามาในช่องอากาศอะ
ไม่ผมกระโดดแล้วแม่งดูดเข้าช่องอากาศเลยเฮีย
แต่ลูกแก้วมาไหม
หมูรอด
เฮ้ยไม่ต้องอะอยู่ตรงนี้
นะ
มันจะมีเหมือนเป็นรั้วกั้นแล้วมีหมูอยู่สองตัวในนั้นอะ ที่มันจะมี เอ็น พี ซี ใส่หมวกคาวบอยเดินไปเดินมา
อืมอืมอ่าเอาเนื้อออกละ
เออตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย ไปเหยียบไปนู่นแล้ว นะไปเอาหมูกันแล้ว ฟังดูไม่ดีเลยเหยียบไปเอาหมู น่า น่า เรียบร้อยมานี่อีดอก ขนาดไหนวะ ต้องหาหน้าผาก่อน
นี่ไงข้างบน
นี่แหละตรงนี้แหละตรงนี้ ไม่ได้ อะไร ไม่ถึงสองสามแล้วโอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
คนนะ
คน
ตายยัง
ยังยังยัง
ไหนไหน
เดี๋ยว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 
อย่าระเบิดเส้นปลาอะไรมัน
เฮ้ยไหนวะ
เฮ้ย พูดอ่ะพูดมันยัง
เหี้ยละ หัวมันนั่นแหละ
นี่ไงยิงแล้วข้างหลังข้างหลัง เออ
เอาแล้วนะ
ไอ้เหี้ยปลาไม่โดน ปลาไม่โดนไอ้เหี้ยเอ้ยปลาระเบิดเส้น
ไม่ใช่ด้วย
วงบีบแล้วไปเถอะ มีลูกแก้วอยู่นะไกลนะ
เอาดิ เอาดิ
ไอ้เมื่อกี้ไม่ไม่ใช่บาวตี้นี่บาวตี้อยู่นี่
เออ
บาวตี้จุดแดง
ไป
นั่นไง เดินอยู่กลางน้ำไม่ใช่หรอ มันมืดมองรู้เรื่องเลย
อู้ โอ้ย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 
เฮ้ยผมโดนยิงว่ะ เดี๋ยวเราลงปั๊มอ่ะโดนยิง สองไงวะโอ้ยสองอยู่ไกลเว้ย
ในฟาร์ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเจอคนไล่ยิงเนี่ย มาแล้วมาแล้ว ใจเย็น เฮ้ย ทำไมมันมีแต่ตัวที่แบบตายแล้วตายเลยวะ
เฮ้ยไม่ใช่ด้วย
ไม่ใช่อ่ะไอตัวบาวตี้ไปไหน
ไม่ใช่ ฮะไปอยู่ที่อะไรตรงนู้นวะ
แต่ นั่นน่ะมันน่าโดนยิงอยู่ร้อยยี่น่ะจุดแดงๆขึ้นน่ะ
เดี๋ยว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 
เฮ้ยผมวิ่งผ่าน
ไม่ไม่ไม่มีคนยิงมา
ใช่ใช่หาไม่เจอ ไม่รู้ทางซ้ายทางขวา เดี๋ยวรอเป้าฮะ ผมว่ามาจากข้างหลังว่ะ
ข้างหลังว่ะ
เพราะถ้างั้นมันยิงแล้วแหละมันต้องมาจากข้างหลังเนี่ย
ใช่ใช่ถ้าเมื่อกี้เปิดโล่งๆเลยอ่ะ
นั่นนู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่น เห็นไหมเห็นไหม เรียบร้อย
ไม่ใช่
ไม่ใช่อีกซ้ายยังไม่รู้เดี๋ยวไปดูก่อนเช็ค
เฮ้ย เฮ้ยข้างหลังเปล่าวะ
ข้างบนข้างบนอยู่บนเนินอยู่บนเนิน
ลงมาไอ้หน้าเหี้ย
แม่งขึ้นไม่ได้ด้วยเนิน ตายแล้วบาวตี้
ล่วง
ไอ้สัตว์มันขึ้นไม่ได้
เฮ้ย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 
โอ้ยหน้าหน้าหน้า อีกตัวนึงอยู่ในพุ่มไม้อีกตัวอยู่พุ่มไม้
สวย
เรียบร้อย
แต่สลาย
เดี๋ยว เอ็ม จี ก็เหลือเหลือเก้าสิบนัดเอง สองมี เอ็มจีเปล่าเอาแลกกัน
เฮ้ยไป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 เดี๋ยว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  เราอยู่ในวงใช่ไหม
แลกกันในป่าหญ้าเนี่ยทำอะไรกันในป่าหญ้าเนี่ย
โอเคมา นี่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  เอาไป
อ๋อเอาไป เอส ใช้ เอส ใช่เหรอ
เดียค่ะ thank you
เฮ้ยมีอีกนี่ เอาให้หมดดิจะได้
ไหนอะไร อ้าว หมดเลยวะ
เข้าสำรวจบ้านหลังนี้มีอะไรไหม เฮ้ยระเบิดเต้น
อยากได้ปืนพกอ่ะเออ
เออมันฮุกไม่มีเลยเว้ย อืม อ้าวไอ้ฟันแล้วของหายไหนวะ
<laughs>
เจอหลายรอบแล้วนะไอ้ฟันแล้วของหายเนี่ย ไอ้นี่แล้วของปืนพลุ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ได้ได้
มาอยู่ไหน
เก็บแล้วเก็บแล้ว
โอเคนกมากนะ เอ้ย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  ไหนวะ
มันมันเข้ามาในบ้านเข้ามาในบ้าน
ปาดิโก้ไปดิปาดิโก้ไปดิ
มันจะมีตัว
เออนึงขอแดกยาก
เฮ้ยยิงจากข้างล่างข้างล่าง ยังไงอ่ะ
เฮ้ย
ร่วง
ไอ้สัตว์เล่นกับกู
ไอ้ตานี้มาดีนะเว้ย
เฮ้ยอย่าพูดดิ
<laughs> ไม่ตาย
ไม่เอา
เฮ้ยวงบีเข้าไปมา
มืดอีกแล้ว
มันเกียร์ความมืด
ที่ดูนะขนาดผมจอใหญ่ผมยังรู้สึกแม่งมืดจนแบบผมมองไม่เห็นอ่ะ
เออ แล้วตองเล่นจอกี่นิ้วเนี่ย
ห้าห้า
โอ้โห สามสองก็พอแล้วเล่นเกมอ่ะ ผมเคยไปเล่นบ้านเพื่อนอ้วกแตกเลย
ก็ผมมีแค่เครื่องเดียว
นะ เชื่อเชื่อให้ผมอ้วกพุ่งเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เมาไปเล่นเอาอันชาสี่ไปเล่นมันยกเครื่องไป เห็นเพื่อนมีจอใหญ่ เฮ้ยจอใหญ่มันน่าจะมันไอ้เหี้ยอ้วกพุ่งเลย
เออ ว่า
เมาอ่ะน็อกเลยอ่ะ
ไม่ชินไม่ชินไม่ชินคุณนกไม่ชิน
เออผม ผมเล่นผมผมเล่นเต็มที่เล่นสามสอง มัน
เอ้ยเหลือหกทีมอีกห้าทีมว่ะ
เวียนหัวเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้ไอ้กระติกน้ำแข็งเปิดมาแม่งได้แต่
โอ้โหตรงนี้โล่งๆเลยนะ
ไอติมนั่นแหละ เอส ดับเบิลยู ยิงกันเมื่อกี้เห็นขึ้น
คุณต้องมีปืนพกใช่ไหม
มีมีเหลือห้าลูก
โอ้โห สนุกหนานกันละมึง นานเลยมั้งน่ะ
น่ะ เอส ดับเบิลยู อ่ะยิงอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอปืนทองหน่อยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกระสุนเนี่ยเฮ้ยมีลูกแก้วมิติ
S S W S E เหลือเก้าแล้วเหลือเก้าตัวแล้ว เสียงรถ
ไม่วะ
ได้ยินเสียงรถอ่ะ
นี่เป็นล้อเป้าแล้วนะเนี่ย เฮ้ยนู่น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  เห็นป่ะเห็นป่ะ
อ่ามันยิงกับใครอยู่ไม่รู้
เอาไอสัตว์ไฟไหม้
จะลามมานี่มันจะไฟ
เดี๋ยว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 มีคนโหนมีคนโหน
เหลือเจ็ดแล้ว
ไอสัตว์มันจะไหม้เราไหมเนี่ย
เออเดี๋ยวผมว่าหลบหลังต้นไม้ดีกว่า
เดี๋ยวนะดูดูหลังด้วย
อ่า
หลังชนกันเลยเอาหลังชนกันเลย ไม่มีนะ เงียบ มีตรงไหนให้หลบอีกวะ
เหลือสองทีมกับอีกคนเดียวอะ หลบในพุ่มไม้ดีกว่านะสอง
ไฟดับแล้วใช่ปะ
ผมว่านามาก็น่าจะอยู่แถวๆนู้นเลย ผมยังไงตัวยิงแล้วนะร้อยร้อยห้าร้อยห้า ร้อยห้าหรือร้อยเก้าห้ามองไม่เห็นตัวมันเล็ก อ่ายิงต้นไม้พังแล้วนะร่วงแล้วร่วงแล้วตัวหนึ่งอยู่นั่น
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วโดนแล้ว สองสองตัวสองตัวสองตัว
อ่า กระโดดอยู่ในป่าหญ้า เสียงใกล้มากเลยนะ เหลือห้าตัวแล้ว เหลือเหลือทีมหนึ่งกับอีกตัวเดียว
มันก็อยู่ในป่าหญ้าเหมือนกันนั่นนะ
ใช่
มีระเบิดไฟไหม เออนั่นแหละ สองตัว ว้าวว้าวว้าว โอ้ยเหี้ยแตกแตก
ตอนนะตองมันยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะ มามามา มันยังเหลืออีกทีมเหลืออีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งไม่อยู่ไหน นี่อยู่นี่นี่มานี่แล้ว
เฮ้ยมันจะเผาเราอ่ะ เฮ้ย โอ้โห
ตัวไหนวะ
อีกตัวอีกตัว ข้างๆเลยข้างๆเลยละ
โอ
ไอ้เห้ย
้ยี
อีกตัวอยู่ไหนวะอ่ะถ้าไอ้อ๋อ ตะอยู่นี่หว่า
นี่ไง ยังมาทีหลังไอ้สัตว์
เย็ดแน่ตะอยู่
แม่งซุ่มไงรอรอเล่นทีหลังไง
ไอ้จ้า
เหี้ยเลยนิดเดียวอ่ะตัว
ผมว่าใจร้อนไปหน่อย
ไม่ถึง